วันนี้ก็พาครอบครัวมาเที่ยวที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ที่นี่ก็จะเปิดทุก วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับ จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณบึงพระลานชัย ใกล้ๆกับหอโหวดในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปดูข้างในกันเลยครับ
ปลาจระเข้เหรอคะ สวยไหมคะ
ชอบไหมคะ ชอบไหม
สวยจังเลย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
น่ะ โอ้ หนูเอาไปทอดไปทอดไม่ได้นะคะนี่
ไม่ทอดสิลูกมันกิน เอาตัวไหนจะเอาตัวไหนไปทอดชี้สิ อยากได้ตัวไหนเอาตัวใหญ่เลยเหรอ ไปทอดเฉย
ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนทอง ปลาบึก น่าจะเป็นลูกปลาบึกนะครับ เป็นปลากระโห้ กับปลาตะเพียนทอง อันนี้ปลาอัลลิเกเตอร์ ตัวนี้ปลาหมอ ตู้นี้เป็นปลาสวายนะครับ ปลาแรด นี่ปลาบู เนี่ยปลาบู ทีนี้จะเป็นเข้าไปข้างใน
ดีใจหลายที่เห็นฝา ปลาเยอะจังเลย ว้าว ปลาเยอะเหรอ ตัวใหญ่เลยค่ะ
อ่า เห็นไหมนี่นะขวัญ นี่ตัวใหญ่เลยเห็นไหมนี่ ตัวใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่ไหม เนี่ยเนี่ยนะขวัญตัวเขา ไปไป ว้าว
เอาไปทอดไหมเอาตัวไหนเอาไปทอด จับไหมจับได้ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ครับสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ น่าจะพาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวที่มี ลูกเล็กนะครับ เด็กๆได้มาเห็นปลาแบบนี้ก็ดีใจและตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ สถานที่แห่งนี้ไม่มีค่าบริการในการรับชมนะครับ ประชาชนที่มาท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ฟรีเลยครับ